สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาพระพุทธศาสนานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สองพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะเรียนทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องของพุทธสาวกนะครับ พุทธสาวกก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะครับที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและนำหลักธรรมมาปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรนำไปปฏิบัติในระดับชั้นนี้นะครับจะได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติของพุทธสาวกนะครับ อ่ะ พระอุรุเวกัสสปะนะครับอุรุเวลกัสสปะเนี่ยเกิดในตระกูลของพราหมณ์นะครับคือตระกูลกัสสปะมีน้องชายสองคนนะครับมีนามว่านาทีกัสสปะและขยากัสสปะนะครับต่อมาทั้งสามคนพร้อมกับบริวารอีก หนึ่งพัน คนเนี่ยได้พากันออกบวชเป็นชฎิลนะครับนักบวชเก้าผมมวย นะครับบำเพ็ญพจน์บูชาไฟตั้งอาสมอยู่ริมแม่น้ำเนรัญชลานั่นเอง พระพุทธเจ้านะครับเมื่อตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยประสงค์จะเผยแผ่ธรรมกับนักบวชเหล่านี้ด้วยเห็นว่าเป็นเจ้าสำนักใหญ่นะครับมีบริวารและผู้นับถือเป็นจำนวนมาก หากสามารถแสดงธรรมโปรดได้นะครับจะมีสาวกเพื่อช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับจึงได้เข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะเพื่อขอพัก แต่อุรุเวลกัสสปะเนี่ยเห็นว่าเป็นนักบวชต่างสำนักนะครับจึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีที่พัก พระพุทธเจ้านะครับจึงตรัสว่าธรรมดาโคย่อมเข้าสู่ฝูงโค นักบวชย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวช ถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟซึ่งเป็นที่บูชายัญ อุรุเวลกัสสปะก็ตอบไปว่าในโรงไฟเนี่ยมีพญานาคดุร้ายและมีพิษมากอาศัยอยู่เกรงว่าท่านเนี่ยจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ได้นั่นเองนะครับ แต่พระพุทธเจ้านะครับก็ทรงแสดงความมุ่งมั่นนะครับอุรุเวลกัสสปะเนี่ยจึงยอมให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จเข้าไปพักในโรงไฟนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานอยู่นะครับส่วนฝ่ายพญานาคเนี่ยเมื่อเห็นว่ามีผู้แปลกหน้าเข้ามาก็รู้สึกโกรธนะครับได้พ่นพิษออกมาเป็นไฟนะครับลุกโพลงแดงฉานแต่ไฟเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ถูกกับพระพุทธเจ้าเลยนะครับแต่ย้อนกลับไปเผาพญานาคจนผุพองไปทั้งตัวนั่นเองพญานาคก็ได้หมดเรี่ยวแรงและนอนทุนอนทุรนทุรายไปนะครับพวกชนินเห็นไฟลุกโชนเนี่ยก็คิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคงตายไปแล้วแน่ๆตอนเช้านะครับพวกชฎิลก็เลยไปดูจึงเห็นว่าพญานาคที่ตนเองเคารพนับถือเนี่ยถูกจับขดอยู่ในบาตรก็เลยเกิดอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นนั่นเอง ในเวลากลางคืนนะครับจะมีพระอินทร์พระพรหมและเทวดาทั้งหลายเนี่ยมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านะครับนอกจากนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยยังแสดงปาฏิหาริย์อีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นเดินจงกรมตอนที่เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมนะครับเสกกองไฟให้ติดพร้อมกันห้าร้อยกองจนในที่สุดนะครับอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็ยอมรับแล้วก็เกิดการศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานั่นเอง อ่ะอย่างในรูปนะครับก็คือตอนที่ชนินสามพี่น้องเนี่ยมาครับมาเห็นพระพุทธเจ้านะครับที่ได้บันดาลให้พญานาคเนี่ยขดลงในบาตรนั่นเอง พระพุทธเจ้านะครับจึงได้ประทานบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทานะครับแล้วฟังธรรมอาทิตตปริยายสูตรนะครับพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของไฟนะครับเพราะว่าสาวกทั้งหมดเนี่ยเคยบูชาไฟมาก่อนนะครับเมื่อจบการฟังธรรมแล้วนะครับพระสาวกทั้งหมดเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้วก็ได้ขอพระพุทธเจ้าบวชนั่นเองนะครับ เมื่อบวชแล้วนะครับอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็ได้ช่วยงานในพระพุทธศาสนามากนะครับมีการแบ่งเบาภาระในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากในคราวที่พระพุทธเจ้านะครับเสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารเนาะซึ่งได้เลื่อมใสในอุรุเวลกัสสปะอยู่แล้วเนี่ยเมื่อทรงทราบว่าอุรุเวลกัสสปะนะครับได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาแล้วจึงทำให้พระเจ้าพิมพิสารและชาวเมืองราชคฤห์นั้นนะครับได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาและประกาศตนเป็นพุทธมามกะตามไปด้วยนั่นเอง ในรูปนะครับก็คือชนินสามพี่น้องขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา อ่ะคุณธรรมที่ควรจะนำมาเป็นแบบอย่างนะครับพระอุรุเวลกัสสปะเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีบริวารมากนะครับเพราะทั้งสามชนินเนี่ยมีเป็นผู้ที่มีบริวารทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับเพราะชนินสามพี่น้องนะครับหรือว่าพระอุรุเวลกัสสปะผู้พี่เนี่ยนะครับเป็นท่านที่มีผู้มีพรหมวิหารธรรมนะครับอันเป็นธรรมสำหรับใช้ในการปกครองดูแลลูกน้องบริวารให้มีความสุขนั่นเอง ทั้งนี้รู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของและหลักธรรมะนะครับจึงทำให้ท่านเนี่ยสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจของบริวารไว้ได้นะครับแล้วก็เป็นที่รักเคารพของบริวารนั่นเองนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับของเรื่องพุทธสาวกนะครับที่เกี่ยวกับพระอุรุเวลกัสสปะนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ